บัดนี้วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่หนึ่ง ข้าพเจ้า ประสิทธิพร ก้อนฝ้าย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุ อักลาอัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุ สักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปสิริสักขะตะเต จันตลิเควิมาเน ทีเประเตจะคาเม ตะลุวนะคหเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุโพ เทวาชะละทะละวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ติฏฐันตาสิทธิเก ยัง มุนิวรวจนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนสกาโล อายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโล อนัมปทันตา สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสนทิเมโหตุสัพพทา ยัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสนทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสนทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติ กัปปิละวุถุมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเหติ สัพเพวะ อรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยปุเยนะ สันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตถโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติ กัปปิละวัตถุ มิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจเตหิภิกขุเตหิสัพพะ เหวะ อรหันเตหิทัสสหิจะโลก ธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกติวาภควโต สันติเกปัจเจกตา ภาเสยยามา ติ อัตถโขตาเทวตาเสยยถาปิ นามะภะละวาปุริโส สัมมันชิตังวาพาหัง ปัสสาเลยะ ปัสสาลิตังวา พาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อรหันหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตถโขตาเทวตาภควันติงภควันตังอภิวาเทวา เอกมันตังอัตถังสุ เอกมันตัง ทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถาอาภาสิ มหาสมโยวปะนัตมิงเทวกายา สมาคตาอาคะตัมหะ อิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถา อะภาสิ ตัตระ ภิกขะโว สะมาทะหังสุ จิตตัง อัตโน อุชุกัมมังกังสุ สาระถีวะ เนตานิ คะ เหตวา อินริยานิ รักขันติ ปัณฑิตาติ อัตถโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ เชตวา คีลัง เชตวา ปะลิฆัง อันทะคีลัง โอหัจจะมะเมชา เต จะรันติ สุทธาวิมาลา จักขุมตา สุทันตา สุสูนาคาติ อัตถโข อปราเทวตา ภควันโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ เย เยติ พุทธังสรณังคตาเสนะเต คะ มิสสันติ อะปายะภูมิง ปะหายะ มานุสังเทหัง เทวกายัง ปะริปูเรสสันติสิ อัตถโข ภควาภิกขุ อามันเตสิ เยปุเยนะ ภิกขเว อัฏฐสุ โลกธาตุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ เยปิเต ภิกขเว อภิสุง อติตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เอสัมปิ ภควันตัง เอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา อเหสุง เสยยถาปิ ไมหังอัตตะระติ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติ เสยยถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นะ นามามิ นามานิ ตัง สุนาทะสาธุกัง มนสิกะโรธะภาสิสามีติ เอวัมภันติ โข เตภิกขุ ภควโต ปัจจโสสุง ภควา เอต วะโวจะ สิโลกมะ นุกัสสามิ ยัตถะภุมมาตะ ทิสิตา เยสิตา ภิริคัพพลัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุถุสีหาวะ สัลลินา โส โลมหังสา ภิสัมพุโน โอทาตมะนะสาสุทาวิปัสส นะมะนาวิลา ภิญโญปัญจสเตยัตวาเนวะเน กาปิลวัฏฐเว ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อะภิกขันตา เตวิชานานา ทะ ภิกขะโว เอจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อะมะนุสสานะทัสสะนัง อัปปะ อัปเปกะ อัปเปเก สามะมัตถุมัทธขุง สหัสสัง อาทะสัตตะติง สัตตัง เอกสัทหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตะมัทธขุง ทิสาสัพพา ภุตา อะหุง ตัญจะสัพพัง อะภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตะโต ตามันตะยิ สัตตา สาวเกสาสะเนระเต เทวกายา อะภิกขันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เยโวหัง <coughs> กิตตยิสามิ คิลาหิ อะนุปุพพโส สัตตสหาวายขากุมากาปิลัตวัฏวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยัสสัสสิโน โอมะ มานา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิติง วะนัง ชะสหัสสาเหมวตา ยักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโต สุ ชุติมันโต วะ วันนะวันโต ยะสัสสิโน โมทนา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิติง วะนัง สัตตาคีลาติสหัสสายักขานานัตถ วันนิโน <coughs> อิทธิมันโต ชุติมันโต วันนะวันโต ยสัสสิโน โมทนา โมทมานะ โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวะนัง อิเจเต โสระสะสหัสสายักขานานันตวัน นิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยัสสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวะนัง เวสามิตา ปัญจสตายักขานา นัตตวินิโน อิทธิ มันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยัสสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิโนนัง สมิติงวะนัง กุมพิโลราชคาหิโก เวปุลลัสสะนิเวสนัง พิญโยนัน สัตตะสะหัสสัง ยักขานัง ปะยิรุปาสติ กุมภีโร ราชะคะโก โสปาคะสะมิติงวะนัง ปุริมัจจะ ทิสังราชา ธะตะรัตโธ ปัสสาสสิ คันธัพพานัง อาธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะ นามามะหัปผลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โอ มะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติงวะนัง ทักขิณัญจะทิสาราชา วิรุฬโต ตะปัสสาสิ กุมภัณฑานัง อาธิปโต มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามะหัปผลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทนา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติงวะนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชา วิรูปักโข ปัสสาสติ นาคานัง อาธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามะหัปผลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทนา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติงวะนัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อาธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามะหัปผลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติงวะนัง ปุริทิสัง ธะตะรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สมันตา จตุโร ทิสา ทันทันทัตทันละมานะอัตถังสุ วะเน กาปิลวัฏเว เตสัง มายาวิโนทาสา อาคูวัญจะนิกาสถา มายากุเพนตุ เวเทนตุ วิภูจะวิภูโต สหกันธโม กามเสโทจะ กินนุมัต ถุ นิมันทุจะ ปานาโต โอมปัญโญจะเวทัสสุโตจะ มาตาลิ จิตตเสโนจะคันธัพโพ นโรราชา ชะโนสโก อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพะรู สุยวัชสาเอเต จันเย จาราชาโนคันธปาสห ราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาคาตูนา ภาสานาคาเวสาลา สหทัญชกา กัมพลัสสตลาอาคู ปายาคาสหปาติภิ ยามุนาทัตถรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวัณโน มหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราชี สหสา หรติทิพาทิชาปักขิ วิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตา จิตลาสุปันนาอิติเตสะมานามังอภยันตนาคราชามสาสิสุปันนโตเขมะ กาสิพุทโธสัทหาหิ วาจาหิอุปหะยันตานาคาสุปันนาสนามังสุทัง ชิตาวรชิเนนะสุมังอาสุราสิตาภาตลุวาสสเต อิตมันโตจันสุโนกาลกัญญา กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสาเวปจิตสุจิติจะ มหาลาโท นะมุจีสหตัญจะปาริปุตานังสัพเพเวโร จะนามกาสันไนหิ วาภลิงเสนัง ลาหุพัทธมุปาคมุง สามะโยธานิพัตเต ภิกขุนังสมิติงวัตนัง